มารู้จักว่านมงคลนะคะ อันนี้ก็ว่านงาช้างหรือเทพพิทักษ์เงิน เป็นว่านงาช้างแคระ พันธุ์บอนเซลนะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่มีลักษณะเด่นก็คือมีใบ อวบอ้วน เหมือนกับนิ้วมือของเราเลย ทรงต้นนี่ก็จะเตี้ยเตี้ยน่ารัก แล้วก็การออกนี่ก็กางเหมือนพัดเลย เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็ดูด สีดูดอากาศ ที่เป็นพิษเนี่ยได้ มีดอกเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ขนาดของต้นก็จะตามรูปร่างเลย ก็คือจะไม่สูง มันก็จะเล็กๆ คล้ายๆกับงาช้าง แต่ถ้าเป็นงาช้างเนี่ยจะสูงมาก แต่อันเนี้ยเวลาเขาจะขยายพันธุ์นะ เขาจะแตกหน่อมาข้างๆ แล้วก็ยังไม่กลมนะคะ เขาก็จะเป็น เป็น เอ่อ เป็นกาบๆก่อน พอโตขึ้นเนี่ยก็จะกลม ก้านเขาก็จะกลมออกมาเลย แล้วก็ก้านเขาก็จะมีลายสวยด้วย มีลายแล้วก็อวบเตี้ย สูงก็ประมาณ แปด เซนติเมตรนะคะ ถึง สิบ เซนติเมตร ต้นนี้ก็สามารถใกล้ได้จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ เพราะว่าแตกหน่อออกมา ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมี มีต้นเดียวเลย แล้วก็ แตกหน่อไวมากค่ะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ข้างๆนี่กำลังแตกอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรา ก็จะขยายพันธุ์ โดยการเอาหน่อเนี่ยไปปลูกอีกอันหนึ่งนะคะ อีกกระถางหนึ่ง เพื่อจะได้ไม่แน่นเกินไป ส่วนกระถางใหญ่นี้เราก็จะเอาขึ้นไว้สองอันเนี่ย เราสามารถแยกต้นออกมาเป็นกระถางเล็กๆนะคะ แล้วก็ ใส่ทรายไว้ข้างบน ใส่หินสวยๆไว้ข้างบนเนี่ย แล้วก็เอาไปวางไว้ตามโต๊ะทำงาน หรือว่ามุมของชั้นของที่วางชั้นตามมุมบ้าน ตกแต่งบ้านได้สวยงามนะคะ เอ่อ กระถาง สีส้มเนี่ยเราก็แยกมาจาก ต้นอันนี้แหละค่ะ จากอันที่เราเคยซื้อมา มันมีลาย มันแตกไวมากค่ะ พอแตกไวเราก็เอามาใส่กระถางเล็กๆไว้ เพื่อจะไปวางไว้ในโต๊ะทำงาน เอาหินสวยๆเนี่ยโรยข้างหน้านะคะ ก็ มันดูดอากาศได้ดีด้วยค่ะ ดูดควันพิษ ดูด สีจากห้องอะไรเงี้ย ดีมากเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆไปซื้อมา ไว้ปลูกแล้วก็เป็นสิริมงคลกับบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าชื่อเขาดีมากเลย เทพพิทักษ์เงินก็จะมีเงินมีทองไหลเข้ามาในบ้านเรา แล้วก็ต้นเขาสูงช้านะคะ เพราะเขาเป็นแคระเขาก็จะเตี้ยๆอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับการไว้โต๊ะทำงานหรือว่า มุม มุมใดมุมหนึ่ง หรือชั้นวางของอะไรก็ได้ค่ะ สวยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ และเจอกันสาระดีๆจะเอามาฝากในคลิปต่อไปค่ะ